สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญกันอีกหนึ่งคลิปนะฮะสำหรับวันนี้ เดินทางมาถึงช่วงเย็นแล้วครับเพื่อนๆ เมื่อสักครู่ใหญ่ๆเราลากคันนี้ ตกขอนไม้ตรงนี้ครับ หลุมตรงเนี้ยตก แล้วก็มีอาการก็คือน้ำเข้า กรองอากาศแล้วก็น่าจะเป็นระบบ เซ็นเซอร์หรือ solenoid เนี่ยฮะเซ็นเซอร์แหละผมว่านะเซ็นเซอร์เขา ตัดระบบเครื่องไม่ให้ เครื่องติดได้ ทีนี้ผมก็ได้ทำการลากจากข้างล่างขึ้นมาไว้ จุดนี้ฮะ ก็เป็นอันเสร็จ กระบวนการแล้วก็ เห็นว่าวันจันทร์ฮะ วันจันทร์ทีมช่าง จากศูนย์ Kubota สุรินทร์ก็จะมาเช็ค เครื่องให้เพราะช่างให้ผลว่าถ้าติดเครื่องตอนนี้อาจจะทำให้ก้านคดได้ครับเพราะว่า น้ำได้ผ่านเข้าไปใน ท่อ ID แล้วฮะ มีความอันตรายครับ แล้วต่อจากนี้ก็ จะเป็นการต่อ เชื่อมต่อท่อ PE ครับที่มันแตกเขาตัดต่อใหม่นะ ก็เช่นเคยครับ เรา รถใหญ่ เจ้า น้องฟ้า SK 140 รุ่น 8 รอสแตนบายครับ ถ้ามีรถจมอีก ก็ช่วยกันลากฮะลากขึ้นดึงขึ้น เพื่อความสะดวกและปลอดภัยฮะ ให้ความสะดวกอำนวยความสะดวกความปลอดภัยให้แก่ทีมงาน วางท่อประปาของการประปาส่วนภูมิภาคนะครับ ไม่มีปัญหาฮะ สำหรับ วันนี้ รบกวนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังแรงใจให้กับผมพี่ไม้รถขุด มังกรทรัพย์เจริญทำคลิปดีๆให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้รับชม กันอีกหลายๆคลิปนะฮะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ